สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนิดา ทับทอง อยู่ชั้นป .3/1 อยู่โรงเรียนอนุบาลลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่อง โลมาสีชมพู ในทะเล ลูกโลมากำลังกินนมแม่ มันเอาปากซุกลงไปที่ท้องแม่ แล้วดูดนมอย่างเอร็ดอร่อย จุ๊บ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  ตูม ลูกโลมากระโดดน้ำตามที่แม่สอน มันสะบัดหางกระโดดขึ้นไปเหนือน้ำ แล้วหายใจเข้าเต็มปอด สูดอากาศดีจัง บึ้นบึ้นบึ้น เสียงเรือคุ้นหูแล่นผ่านมา พวกโลมารีบว่ายน้ำไปใกล้ เพราะบางครั้งชาวประมงใจดีจะโยนปลาที่จับมาได้ให้กิน วีดวีดเสียงโลมาในฝูงดังขึ้น แม่ลูกจึงตามไป โอ้โห ที่นี่มีปลาเยอะแยะเลย ใช่แล้วจ้ะ เพื่อนๆในฝูงจึงส่งสัญญาณมาบอกพวกเราไง แม่โลมาบอก ลูกโลมาเห็นโลมาตัวอื่นมีสีสันสดใส แม่จ๋า ทำไมหนูถึงตัวดำปิ๊ดปี๋แบบนี้ล่ะ แม่โลมายิ้มตอบ เมื่อลูกโตขึ้น ผิวของลูกก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูเองจ้ะ วันหนึ่ง ขณะที่ลูกโลมากำลังว่ายน้ำหาอาหาร เขาก็เห็นบางสิ่ง เอ๊ะ นั่นตัวอะไรนะ กินได้หรือเปล่านะ อย่ากินนะจ๊ะ แม่โลมารีบห้ามลูกน้อย นั่นคือถุงพลาสติกที่คนทิ้งลงทะเล หากกินเข้าไปเราก็จะตายได้นะ พวกโลมาไม่อยากอยู่ที่ทะเลแห่งนี้อีกต่อไป เพราะมองไปทางไหนก็เห็นแต่ขยะ ลูกโลมาพยายามว่ายน้ำหลบหลีกขยะ แต่ทันใดนั้นเอง อวนเก่าๆปากหนึ่ง ก็ลอยมาพันลูกโลมา แม่จ๋าช่วยหนูด้วย ขณะนั้นเรือลำหนึ่งแล่นผ่านมาพอดี แม่โลมาจึงว่ายไปใกล้เหนือน้ำเพื่อขอความช่วยเหลือ เมื่อคนขับเรือเห็นก็รีบดึงอวนออกให้ ลูกโลมาส่งเสียงวีดวีดเพื่อขอบคุณ คนมากมายเห็นภาพการช่วยเหลือของลูกโลมาในอินเทอร์เน็ตจึงชวนกันมาดู ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวต่างช่วยกันเก็บขยะทะเล แม่จ๋า เราไม่ต้องย้ายไปที่อื่นแล้วใช่ไหมจ๊ะ แม่โลมายิ้มให้ลูก ใช่จ้ะ หลายปีผ่านไป ลูกโลมาเติบใหญ่และเปลี่ยนเป็นสีชมพู ฝูงโลมาพากันแหวกว่ายในท้องทะเลอย่างมีความสุข